บางคราชีวิตก็เปรียบเสมือนอุโมงค์นี้ เจ้ามักจะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายทางของมันหรอก แต่ถ้าเจ้าเลือกเดินต่อไปเรื่อยๆ เจ้าก็จะพบกับที่ที่ดีกว่าเสมอ โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้แล้วก็ยังอยู่กับ Avatar The Last Airbender กับประวัติตัวละครกันต่อนะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมจะนำประวัติมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ก็คือไอโรนั่นเองครับผมไอโรนะครับถือเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆในหลายๆเหตุการณ์นะครับผมเป็นตัวละครที่มีความรู้ความสามารถและมักจะให้คำแนะนำกับตัวละครอื่นๆได้เสมอเป็นที่พึ่งพาของหลายๆคนมีมิตรอยู่ทั่วทุกหนแห่งอย่างที่ได้เคยบอกไปครับจะมีการอ้างถึงตัวละครสถานที่และเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เคยกล่าวมาก่อนในคลิปก่อนๆนะครับหากไม่เข้าใจสามารถกลับไปรับชมคลิปก่อนๆได้ก่อนครับผม ถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาแล้วครับเรามาเกริ่นนำกันสักเล็กน้อยดีกว่าไอโรเคยมียศสูงถึงระดับนายพลของกองทัพประเทศอัคคีแต่เดิมได้รับตำแหน่งมกุฎราชกุมารซึ่งจะได้ครองราชย์ต่อจาก Fire Lord องค์ก่อนหน้าเป็นผู้นำและผู้ก่อตั้งภาคีบงกชขาวหรือ Order of the White Lotus ในตำแหน่ง Grand Lotus อีกทั้งยังเป็นผู้ประสาทวิชาต่างๆให้กับหลานรักของเขาซูโกอีกด้วยเป็นลูกคนโตของ Fire Lord อาซูรอนและอีลาพี่ชายของโอไซไอโรเป็นที่รู้จักจากความสามารถในการพ่นไฟออกจากปากซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นคนที่สังหารมังกรตัวสุดท้ายและได้รับฉายามังกรแห่งตะวันตกหรือ The Dragon of the West ไอโรมีบุคลิกที่ต่างจากคนในประเทศอัคคีส่วนใหญ่แม้แต่ในราชวงศ์กันเองก็ตามเป็นคนฉลาดใจเย็นและมีสัมผัสทางวิญญาณเขาชื่นชมและเคารพในความสมดุลของธาตุทั้งสี่ถึงขนาดที่ว่าสามารถนำหลักเกณฑ์ในการ bending ธาตุต่างๆมาผสานเข้ากับ Fire Bending ของตัวเองได้เขาให้ความช่วยเหลืออวตารแองและพรรคพวกในเหตุการณ์ต่างๆจนถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศด้วยชื่อเสียงด้านความหยั่งรู้ถึงแก่นแท้ในสาขาต่างๆทำให้เขาเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้คนและมีมิตรสหายอยู่ทั่วทุกหนแห่งมีการเล่าลือว่าเขาได้เดินทางไปที่โลกวิญญาณเพื่อตามหาลูเทนลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจริงหลังจากบอบช้ำจากการสูญเสียลูกชายคนเดียวอย่างลูเทนเขาเห็นหลานอย่างซูโก้เป็นดั่งลูกแท้ๆสามารถชี้แนะและปลูกฝังให้เขาลิขิตชะตาตัวเองได้มากกว่าชะตาที่ถูกกำหนดให้เป็นในราชวงศ์ไฟแห่งประเทศอัคคีหลังจากสงครามร้อยปีสิ้นสุดเขาเปิดร้านน้ำชาชื่อ The Jasmine Dragon และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนถึงวัยเกษียณเมื่อเขาเห็นว่าเขาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์จนเพียงพอแล้วเขาเลือกทิ้งร่างของตัวเองไว้และเดินทางเข้าสู่โลกวิญญาณเพื่อพบปะกับเหล่าวิญญาณที่นั่นแต่ก็ยังไม่เลิกดื่มชานะถึงขนาดเอาชาไปเสิร์ฟให้วิญญาณด้วยแหละ โอเคครับผมต่อไปเป็นเนื้อเรื่องจากทั้งสามซีซั่นครับไอโรลูกชายคนโตของอสุรอนและอีลาหลานของ Fire Lord โซซินเขาเป็นคนที่จะต้องสืบทอดบัลลังก์ต่อจากพ่อของเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อลูเทนซึ่งสนิทกันมากๆครั้งหนึ่งเขาเคยเดินทางไปหาชนเผ่าโบราณ Sun Warrior และได้เผชิญหน้ากับมังกรคู่หนึ่งแรนและชอเขาพิสูจน์ตัวเองต่อหน้ามังกรได้จึงได้ล่วงรู้ถึงความลับที่แท้จริงของการ Fire Bending ที่ว่าอย่าได้พึ่งความโกรธและความเกลียดชังไอโรโกหกว่าเขาฆ่ามังกรสองตัวนั้นลงได้เพื่อไม่ให้มันสูญพันธุ์และปกป้องไม่ให้ชนเผ่า Sun Warrior ถูกรุกรานและด้วยความสามารถในการพ่นไฟทำให้เขาได้รับฉายา The Dragon of the West เช่นเดียวกับพ่อของเขา ไอโรเป็นถึงนายพลของประเทศอัคคีในช่วงสงครามร้อยปี เขาถูกสั่งให้บุกยึดบาซิงเซมาให้ได้ ไอโรล้อมเมืองหลวงของอาณาจักรปัตตภีไว้นานถึงหกร้อยวัน และเจาะกำแพงด้านนอกได้สำเร็จ แต่ก่อนที่จะสามารถทะลวงเข้าไปถึงกำแพงชั้นในได้ ลูเทนลูกชายคนเดียวของเขาถูกฆ่าตายในแนวหน้าของกองทัพ ด้วยความเศร้าสุดทนทำให้เขาหมดไฟที่จะต่อสู้ และละทิ้งสงครามมา ทำให้การบุกยึดบาซิงเซล้มเหลวไป ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความผิดของไอโรทั้งหมด ทำให้ชื่อเสียงที่เขาสร้างมาทั้งหมดนั้นดับสิ้นลง ไอโรกลับประเทศมา ไฟลอร์ดอสุรอนสวรรคตอย่างปริศนา แต่เดิมแล้วไอโรต้องเป็นคนขึ้นครองราชย์ต่อ แต่โอไซกลับต้องมารับหน้าที่นั้นแทน และดูเหมือนว่าจะเป็นคำสั่งลาตายจากอสุรอนโดยตรง เขาไม่ต้องการแสวงหาอำนาจอีกต่อไป จึงไม่ได้คัดค้านอะไร และปล่อยให้น้องชายตนขึ้นครองราชย์ไปเช่นนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาก็เกษียณตัวเองออกจากตำแหน่งนายพล แต่ก็ยังเป็นที่เคารพรักของทหารบางส่วนอยู่ดี มีข่าวลือว่าเขาได้เดินทางไปที่โลกวิญญาณเพื่อตามหาลูเทนอีกด้วย ซึ่งเชื่อกันว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้นายพลไอโร ผู้เคยแสวงหาพลังอำนาจ และมุ่งเน้นทางการทหารอย่างจริงจังมาก่อน เปลี่ยนเป็นคนละคน กลายเป็นคนสบายๆ และอยากจะดื่มด่ำกับการมีชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด การเกษียณนี้ทำให้เขาได้ผูกพันกับซูโก้มากขึ้น ซูโก้ได้เข้าร่วมการประชุมวางแผนสงคราม ซึ่งไอโรกำชับกับซูโก้ว่าอย่าพูดอะไร แต่ซูโก้ก็ทำ เป็นเหตุให้เขาต้องประลองอัคนีไคกับพ่อของตัวเอง ไอโรไม่สามารถทนดูได้จนต้องเบือนหน้าหนี ตอนที่โอไซเผาหน้าข้างซ้ายของซูโก้ เขาอาสาช่วยซูโก้ในภารกิจตามหาอวตารที่หายไป ไอโรรู้สึกว่าตนเข้าใจความเจ็บปวดของซูโก้ดี ผู้ที่ทั้งบาดเจ็บและถูกเนรเทศอย่างไร้เกียรติด้วยพ่อของตัวเอง และหวังว่าจะช่วยให้เขาผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ในฐานะลูกคนหนึ่ง พร้อมทั้งจัดหาเรือลำเล็กๆ และลูกเรืออีกจำนวนหนึ่งให้ ใช้เวลาเกือบสามปีในการล่องทะเล ออกค้นหาทุกหนแห่ง ไอโรพยายามสุดความสามารถในการให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความเป็นอยู่และสุขภาพของซูโก้ แต่ซูโก้มักจะตีความผิดไปเสมอๆ เนื่องจากความขี้เกียจที่จะค้นหาต่อ ส่งผลให้ไอโรตัดสินใจไม่สานต่อภารกิจ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นหมากกระดานไพโช และผ่านการค้นหาอวตารมาสอน firebending กลยุทธ์ และทักษะความเป็นผู้นำให้กับซูโก้แทน ซูโก้เป็นนักเรียนที่มีความอดทนต่ำ เอาแต่เร่งที่จะเรียนต่อสู้ แต่ไอโรก็ยังยืนกรานให้ซูโก้ฟังทุกๆบทเรียนที่เขาสอนอยู่ดี จนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่ล่องเรืออยู่บริเวณขั้วโลกใต้ เกิดแท่งแสงประหลาดส่องขึ้นไปบนฟ้า ซูโก้จึงไปตรวจสอบดูและพบกับอวตารที่หายไป ด้วยเหตุที่เห็นแองเป็นเพียงเด็ก เขาประเมินความสามารถของแองต่ำเกินไป และปล่อยเขาหลุดมือไปได้ ไอโรช่วยซูโก้ยิงลูกไฟใส่อัปปาแล้ว แต่แองสามารถใช้ลมเบนมันออกไปกระแทกกับก้อนน้ำแข็งแทน สร้างความเสียหายให้กับเรือ และติดอยู่ในน้ำแข็ง ภารกิจไล่ล่าของจริงจึงเริ่มขึ้น อย่างไรก็ตามไอโรเลือกที่จะหนุนหลัง ให้คำแนะนำและสอนซูโก้มากกว่าลงมือทำเอง ในระหว่างที่กำลังไล่ตามอยู่นั้น ไอโรและซูโก้แวะพักกันที่ชายฝั่ง ไอโรอาบน้ำด้วยน้ำพุร้อนที่เขาทำขึ้นเองอยู่ ซูโก้เร่งให้เขารีบกลับขึ้นเรือจะได้ตามอวตารต่อ แต่ไอโรยืนกรานจะพักผ่อนต่อ ซูโก้จึงให้เวลาแก่เขา เขามีความสุขมากๆจนผล็อยหลับไป เขาตื่นขึ้นมาด้วยแรงสั่นสะเทือนของบางอย่าง ผืนดินเบื้องล่างเลื่อนขึ้นมาล้อมเขาไว้ ไอโรถูกจับไว้โดยกลุ่มทหารเอิร์ธเบนเดอร์ที่เคยต่อสู้กับประเทศอาคีมาก่อน และจำได้ว่าไอโรคือนายพลที่บุกในตอนนั้น ไอโรจึงถูกนำตัวไปรับโทษที่บาซิงเซ ไอโรแกล้งทำเป็นหลับและทิ้งรองเท้าแตะของเขาไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นำทาง เช้าวันถัดมาเขาจึงพยายามหนี ก่อนที่ซูโก้จะเข้ามาช่วย และเอาชนะทหารอาณาจักรปัตตภีไปได้ เฉารวบรวมกำลังพลเพื่อบุกเผ่าวารีเหนือ เขาเสนอตำแหน่งนายพลคืนให้กับไอโร แต่ไอโรปฏิเสธ หลังจากที่เห็นเฉาพยายามฆ่าซูโก้ ไอโรจึงยอมรับตำแหน่งเพื่อเข้ามาช่วยเขา เฉาเริ่มโจมตีเผ่าวารีเหนือ ไอโรแนะนำว่าควรถอนทัพกลับมาตอนที่พระอาทิตย์ตก เพราะ Water Bender จะมีพลังเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน ซึ่งคืนนั้นเป็นคืนที่ดวงจันทร์เกือบเต็มดวง เฉาเห็นด้วยและกล่าวว่าเขามีวิธีแก้ปัญหานี้และเขาจะแก้มันเอง คืนนั้นซูโก้วางแผนแอบเข้าไปจับแองด้วยตัวเอง แต่พบกับไอโรซะก่อน ไอโรจึงให้คำแนะนำแก่เขา ซูโก้ปฏิเสธที่จะรับฟัง ไอโรจึงบอกกับซูโก้ว่าที่เขาทำแบบนี้ เพราะเขาคิดไปแล้วว่าซูโก้เป็นเหมือนลูกของเขาเอง ซูโก้บอกว่าเขารู้แล้ว และสัญญาว่าจะกลับมาหาเขา หลังจากที่จับอวตารได้แล้ว เช้าวันถัดมา เฉาเริ่มเปิดฉากโจมตีอีกครั้ง ไอโรก็ยังย้ำเตือนถึงเวลาที่จำกัด เฉากล่าวอย่างนิ่งเฉยว่า เขาจะทำลายดวงจันทร์ทิ้งซะ เพราะเขารู้ถึงการมีตัวตนของวิญญาณดวงจันทร์และวิญญาณสมุทร เฉาได้ข้อมูลนี้มาจากห้องสมุดกลางทะเลทราย ถึงแม้ว่าไอโรจะเตือนเขาว่าอย่าไปยุ่งกับวิญญาณใดๆก็ตาม เขาก็ยังยืนยันที่จะไปให้ถึงบ่อวิญญาณ เพื่อฆ่าวิญญาณดวงจันทร์ เมื่อเฉาเดินทางมาถึงบ่อวิญญาณและจับมันไว้ แองและทุกคนพยายามห้ามเฉาไม่ให้ฆ่ามัน ซึ่งเท่ากับทำลายดวงจันทร์และยังส่งผลเสียต่อโลกทั้งใบอีกด้วย ไอโรเห็นด้วย แต่เฉากลับตราหน้าไอโรว่าเป็นคนทรยศที่เตือนเขาเกี่ยวกับการทำร้ายวิญญาณเหล่านี้ เฉาปลิดชีพวิญญาณดวงจันทร์ในที่สุด ไอโรจู่โจมใส่เฉาและทหารของเขาทันที และเอาชนะไปได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่เฉาและทหารเหล่านั้นจะอาศัยจังหวะชุลมุนหนีออกไปได้ ไอโรนึกได้ว่าภายในตัวยูเอะมีพลังของวิญญาณดวงจันทร์อยู่จำนวนหนึ่ง และเธอสามารถนำมันกลับมาได้ ยูเอะก็คิดเช่นนั้น และสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยวิญญาณดวงจันทร์ไว้ ไอโรและซูโก้หนีออกมาจากเผ่าวารีเหนือ และถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศจากประเทศอัคคี หลังจากหลบหนีการจับกุมของอซูล่าได้ ไอโรและซูโก้ตัดผมที่มัดจุกสูงของพวกเขาออก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และปลอมตัวในฐานะผู้ลี้ภัยสงคราม ทั้งสองระหกระเหินไปตามเมืองและถ้ำต่างๆ แกล้งทำเป็นขอทานไร้บ้าน ในขณะที่ไอโรปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ที่เรียบง่ายนี้อย่างรวดเร็ว ซูโก้กลับไม่ อีกทั้งไอโรยังหวังให้เขาไปหาของมาประทังชีวิตไปวันต่อวัน และยังสอนต่ออีกว่า ผู้ที่มีความหวังในยามทุกข์ทน คือผู้ที่ครอบครองพลังที่แท้จริง ซูโก้คิดต่างและขอแยกทางออกมาคนเดียว แต่อย่างไรก็ตามไอโรก็ยังคงแอบตามซูโก้มาตลอดทาง เผื่อว่าหลานคนนี้จะต้องการความช่วยเหลือ เมื่อมาถึงตอนที่ปะทะกับอซูล่าและแอง ไอโรเข้ามาช่วยในฐานะมิตรของทีมอวตาร ช่วยกันล้อมอซูล่าไว้ แต่ก็ถูกอซูล่าโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสและหนีไปได้ หลังจากรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดี ไอโรตัดสินใจสอนวิชา Fire Bending ขั้นสูงให้กับซูโก้ เพื่อให้เขาเอาชนะอซูล่าได้ ซึ่งเริ่มจากการสอนเขาสร้างอัศนีบาตนั่นเอง แต่ด้วยความวุ่นวายในจิตใจและอารมณ์ของซูโก้ ทำให้เขาไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้โดยง่าย ไอโรจึงสอนวิชาที่เขาคิดขึ้นมาเองให้กับซูโก้แทน ซึ่งก็คือการซึมซับและเบนทิศทางของสายฟ้า เขาพัฒนามันขึ้นมาหลังจากศึกษา Water Bending ซูโก้อยากให้ไอโรโจมตีเขาด้วยสายฟ้าจริงๆ เขาจะได้รู้ว่าตัวเขานั้นสามารถรับมือกับมันได้หรือไม่ แต่ไอโรปฏิเสธเพราะมันอันตรายเกินไป ไอโรเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีบงกชขาว ภาคีลับที่อยู่เหนือพรมแดนแห่งชาติทั้งสี่ ที่มีสมาชิกมากมายอาศัยอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลก แม้แต่ในที่ห่างไกลความเจริญก็ตาม ไอโรดำรงตำแหน่งแกรนด์โลตัส ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าของภาคีนี้ สองลุงหลานออกตามหาสมาชิกของภาคี เพื่อขอความช่วยเหลือจากการถูกล่า ภาคีได้จัดหาพาสปอร์ตปลอมและเอกสารยืนยันตัวตนให้ เพื่อให้ไอโรและซูโก้เข้าไปอยู่ในบาซิงเซได้อย่างถูกกฎหมาย ไอโรและซูโก้ได้ทำงานที่ร้านน้ำชา ในวันหยุดไอโรมักจะใช้เวลาในการไปซื้อของในเมือง ในระหว่างที่เดินทางเข้าเมือง เขาก็มักจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ และคอยให้ความช่วยเหลือผู้คนที่เขาพบอยู่เสมอๆ เขาจัดงานเล็กๆ เพื่อระลึกถึงลูกชายของเขาขึ้นมา ภายในวันคล้ายวันเกิดของลูเทน และยังคงเสียใจอยู่ ที่ไม่สามารถช่วยลูกชายเขาเอาไว้ได้ หลายสัปดาห์ผ่านไป ไอโรได้รับโอกาสให้เปิดร้านน้ำชาของตัวเอง แต่ซูโก้ไม่เอาด้วย ไอโรบอกให้เขาล้มเลิกภารกิจนี้ซะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน และยังกล่าวอีกว่าซูโก้จะเป็นเจ้าชายที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับประเทศอัคคี และแก้ไขสิ่งที่ประเทศนั้นทำผิดลงไปได้หลังจากสงครามจบลง เมื่ออซูล่าเสนอให้ซูโก้ช่วยเธอจับอวตาร ซูโก้ตกลงช่วย ไอโรเข้ามาขวางในจังหวะสุดท้าย ช่วยให้คาทาร่าพาร่างแองหนีไปได้ และยอมถูกจับ ไอโรมองไปที่ซูโก้ด้วยสายตาแห่งความละอายในการตัดสินใจของเขา ถูกจับขังแบบไร้เกียรติและศักดิ์ศรีในฐานะนักโทษ ซูโก้มักจะแอบไปพบลุงของเขา และพยายามพูดคุยด้วย แต่ไอโรไม่ได้ตอบอะไร ไม่แม้แต่จะมองหน้าด้วยซ้ำ ซูโก้นำอาหารมาให้ แต่ไอโรก็ยังคงเงียบ ทำให้ซูโก้โมโหและโวยวายออกไป น้ำตาของไอโรค่อยๆไหลออกมา เมื่อยามนำอาหารมาให้ ไอโรทำเป็นอ่อนแอต่อหน้ายาม กินอาหารอย่างมุมมาม เมื่อยามออกไป เขากลับมานั่งด้วยท่าทางปกติและกินอาหารอย่างสงบ เขาดูเหมือนจะสงบนิ่งในบางเวลา แต่ทันใดนั้นในตาก็เบิกโพลงและเริ่มซิทอัพอย่างจริงจัง แต่เมื่อพบกับยามอีก เขาก็แกล้งทำเป็นบ้าไปเลย ทำให้ยามเริ่มไม่อยากเข้ามาหาเขาบ่อยๆ เขาจึงเริ่มออกกำลังกาย วิดพื้น ซิทอัพ วิดพื้นแนวตั้ง ดึงข้อมือเดียว จนแข็งแรงมากๆ และยัดผ้าไว้บริเวณท้องเพื่อหลอกยาม ไอโรส่งข้อความไปหาซูโก้ เกี่ยวกับความจริงของทวดทั้งสองของเขา เพื่อให้เขารู้ความจริงเกี่ยวกับโซซินและอวตารโรคุ ที่เคยเป็นเพื่อนกันและหักหลังกันเอง ไอโรมอบมงกุฎที่หายไปให้แก่ซูโก้ เพื่อให้เขาตระหนักได้ว่าเขามีทั้งเลือดของโซซิน ผู้เริ่มสงครามร้อยปีนี้ขึ้น และเลือดของอวตารโรคุ ผู้ไม่เคยอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะกำหนดชะตาของราชวงศ์ไฟแห่งประเทศนี้ได้ ด้วยการเอาชนะสงคราม หรือจบมันลง ไอโรเตือนยามที่เฝ้าเขาเป็นประจำให้ออกไปจากที่นี่และกลับบ้านไป เป็นสัญญาณเตือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ในช่วงที่เกิดสุริยุปราคา ไอโรแหกคุกออกมาได้ด้วยตัวคนเดียว จัดการยามที่ขวางทาง หนีออกนอกประเทศไปได้ และเดินทางไปถึงอาณาจักรปัตตภีได้ ซูโก้ออกจากประเทศอัคคีมาเพื่อเข้าร่วมทีมอวตาร แต่ในช่วงที่แองสับสนว่าตนจะต้องฆ่าโอไซและหายตัวไปนั้น ซูโก้ออกตามหาลุงของเขา เพราะคิดว่าเขาคงเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเอาชนะโอไซได้ ถ้าไม่มีแอง ซูโก้พบตัวไอโรที่บาซิงเซกับภาคีบงกชขาว ซึ่งเขากำลังนำกำลังของภาคีบงกชขาว เข้าโจมตีบาซิงเซที่ถูกยึดโดยประเทศอัคคี และคืนอำนาจนั้นให้แก่อาณาจักรปัตตภี ซูโก้ได้พบกับลุงของเขาอีกครั้ง ซูโก้กล่าวประณามการกระทำของตัวเองว่ามันน่าละอายขนาดไหน กับสิ่งที่เขาทำในบาซิงเซ และจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ไอโรยกโทษให้เขา ก่อนที่ซูโก้จะพูดจบ ไอโรดึงหลานของเขาเข้ามาไว้ในอ้อมแขนทั้งน้ำตา กล่าวว่าเขาไม่เคยโกรธซูโก้เลย ซูโก้แค่หลงทางแค่นั้นเอง เขาดีใจมากๆ ที่ได้เจอซูโก้อีก และยินดีมากๆเช่นกัน ที่เขาเลือกหนทางที่ถูกต้องได้ ไอโรกล่าวว่าเขาเองก็ไม่สามารถเอาชนะโอไซได้ถ้าไม่มีอวตารช่วย เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชนะได้จริงๆหรือไม่ เขาเกรงว่าประวัติศาสตร์จะมองมันเป็นเพียงการฆ่าฟันที่ไม่หมดสิ้น การแย่งชิงบัลลังก์กันเองของพี่น้องราชวงศ์ไฟ ซูโก้ได้ขอให้ไอโรขึ้นไป Fire Lord คนใหม่ หลังจากเอาชนะสงครามได้แล้ว แต่ไอโรปฏิเสธเพราะเขาคิดว่าเขาคงไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้นแล้ว และเสนอให้ซูโก้รับตำแหน่งนั้นแทน เพื่อกอบกู้เกียรติของประเทศอัคคีคืนมาด้วยตัวเอง เขาต้องเดินทางกลับไปที่ประเทศ เพื่อชิงบัลลังก์คืนจากอซูล่าก่อนที่ยุคแห่งความโกลาหลจะเริ่มขึ้น ไอโรยังแนะนำอีกว่าซูโก้ตัวคนเดียวอาจจะเอาชนะอซูล่าไม่ได้ ซูโก้จึงขอให้คาทาร่าไปกับเขาด้วยนั่นเอง ไอโรบุกโจมตีบาซิงเซ เจาะทะลุกำแพงเมืองเข้าไปได้ และนี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าพลังที่เขามีนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร และทำไมเขาถึงเป็นกำลังสำคัญในการทำสงคราม ไอโรนำภาคีบงกชขาวเข้ายึดเมืองบาซิงเซคืนได้สำเร็จ หลังจากสงครามจบลง ซูโก้ขึ้นครองราชย์ ไอโรยังคงอยู่ที่บาซิงเซ เปิดร้านน้ำชาเดอะแจสมินดราก้อนซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนมาฉลองกัน เขาเองก็รู้สึกยินดีที่ได้ชงชาให้กับซูโก้อีกครั้ง เขาตั้งใจว่าจะใช้ทั้งชีวิตในการเสิร์ฟชา และเล่นหมากกระดานไพโชไปทุกวัน และนี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดจากสามซีซั่นครับ อย่างไรก็ตามไอโรเป็นตัวละครที่อยู่ไปถึงภาค Legend of Korra ด้วย ถ้าผมทำประวัติตัวละครไปถึงภาคนั้นแล้ว จะมีชื่อไอโรโผล่มาอีกแน่นอน ก็อยากจะให้จำลุงชงชาใจดีคนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ เขาเป็นตัวละครปรัชญาที่คอยสอนคนอื่นๆ ให้เดินไปในทางที่ถูกต้อง เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆตัวหนึ่ง ถ้าหากใครติดตามเกี่ยวกับการพากย์เสียงของตัวละครอย่างผม ก็คงจะทราบข่าวกันมาบ้าง เสียงพากย์ของไอโรตั้งแต่ book หนึ่งถึง book สองเป็นเสียงของคุณมาโกะ อิวามัตสึ ซึ่งเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารในวัย เจ็ดสิบสอง ปี ในปี สองพันหก ใน book สามจึงเปลี่ยนมาเป็นเสียงของคุณเกรกบอลวินแทน และยังให้เสียงไปจนถึงภาค Legend of Korra อีกด้วย ผมจึงขอให้คลิปนี้เป็นการรำลึกถึงคุณมาโกะ อิวามัตสึด้วยครับ
Happy birthday, my son. If only I could have helped you. Leaves from the vine, falling so slow, like fragile tiny shells drifting in the foam. Little soldier boy, come marching home. Brave soldier boy comes marching home.
คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน รอลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ